สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ Walking Dead Gamer ครับ ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับครับผม วันนี้ก็จะมาแจกหน้าที่แฟนคลับหลังไมค์มานะครับ กับศูนย์หน้าของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ หรือฮอลแลนด์ครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ยูโรแล้วนะครับ ก็มาดูกันครับเมมฟิสเดปายครับผม ไปดูกันครับ First Name ก็เมมฟิสครับ Last Name ก็เดปายครับผม Commentary นี่ก็ลองไปหาดูนะครับ Kit Name นี่เดปายนี่ เบอร์เสื้อ kit name นี่ให้เป็นเมมฟิสนะครับ เดปายเขียนว่าเมมฟิสนะครับ ใส่ kit number เบอร์สิบครับ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ เดือน February ครับ วันที่ สิบสาม ครับ birthday ครับ มาดูน้ำหนักครับ ผมปรับที่ ห้าฟุตเก้า ครับ น้ำหนักผมให้ สองร้อยสอง ครับ ให้มันแบบเดปายให้มันเป็นตัวใหญ่ๆ stocky ล่ำๆครับ แล้วก็ position นี่ก็เป็นศูนย์หน้าครับ ศูนย์หน้าตัวกลางครับ center แล้วก็ถนัดขวาครับผม เรามาดูการปรับหน้ากันเลยครับ เดปายของผมครับ นี่ครับเมมฟิสเดปาย มาดูสีผิวครับ อันแรกครับ สีผิวก็ สีผิวช่องที่สองแถวที่สองครับ หนึ่ง สอง นี่นะครับ มาดูตาครับ ตานี่ก็แถวที่สองช่องแรกเลยนะครับ นี่ครับ การปรับตาของเดปาย ก็ปรับตามนี้ครับ สีตาก็เป็นสีน้ำตาลช่องที่สามครับ เข้มครับ สีน้ำตาลเข้ม อ่า มาดูคิ้วครับ คิ้วเดปายนี่ที่จริงคิ้วจะชนกันนะครับ แต่ว่ามันปรับได้ประมาณนี้ครับ คิ้วเข้มประมาณนี้ครับ อ่า คิ้วก็สีดำนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปรับตามนี้ครับ คิ้ว มาดูจมูกต่อครับ คิ้ว แล้วก็จมูก จมูกนี่ก็ช่อง ช่องแรกแถวที่สองครับ อ่า ปรับนะครับ จมูกเดปายจะรูใหญ่ๆ แล้วก็บานๆหน่อยครับ นี่ครับ แล้วก็จะยื่นออกมาครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ อ่า แล้วก็มาดูปาก ปากเดปายนี่ก็ผมใช้เป็นแถวแรกช่องที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม อ่า นี่ครับ ตามนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า มาดูต่อไปครับ โครงหน้าครับ โครงหน้าเดปายผมก็ใช้แถวที่สองช่องที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ นี่ครับ ปรับโครงนะครับ ก็ปรับข้างล่างครับ นี่ครับ เมมฟิสเดปาย มาดูคาง คางก็ใช้แถวแรกช่องที่สี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ นี่ครับ แล้วก็คางก็ปรับตามนี้นะครับ คางเดปายครับ มาดูหูครับ หูนี่ก็ใช้แถวแรกช่องที่สามครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ แล้วก็เข้าไปปรับตามนี้นะครับ นี่นี่ก็กึ่งกลางครับ ทรงผมเดปายนี่ก็ถ้าชอบก็ short hair ครับ short hair นี่ผมก็นี่ครับ แถวสองนะครับ ช่องที่สองเลื่อนมาทางขวานะครับ นี่ครับ ก็ชอบทรงผมอันไหนก็ปรับเองครับ นี่นะครับ นี่ครับ อ่า หนวดเขาก็เหมือนกันครับ หนวดเขาจะเพิ่มอันไหนก็ หรือว่าจะเอาอันนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะอันนี้ครับ นี่ครับ ได้หมดครับ อ่า ไปมาดูคิดครับ รองเท้าก็นี่ครับ ยี่ห้อนี่ครับ ยู เอ นี่ครับ ที่จริงอันใหม่มันไม่มีนะครับ ก็ใส่อันนี้ไปครับ ถุงเท้าเดปายก็เป็นช็อตครับ ถุงเท้าสั้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีที่คาดข้อมือครับ สองข้างเลยครับ เดปายใส่ครับ จะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ คาดอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ อ่า สองข้างครับ ทำชอบครับ เสื้อก็เป็นเสื้อรัดรูปนะครับ ถ้าดีใจก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ถ้ายิงฟรีคิก เหมือนเดิมครับผม ท่าวิ่งของเดปายครับ นี่ครับ สไตรเกอร์ครับ อ่า นี่ครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ท่านที่ขอหน้ามาผมก็จะทยอยทยอยทำให้นะครับ ถ้าหน้าไหนไม่ได้ทำก็แสดงว่าผมทำแล้วหน้ามันไม่ค่อยเหมือนนะครับ ผมก็เลยไม่ปล่อยนะครับ ยังไงท่านที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็รบกวนด้วยนะครับ หรือและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ